Garmin Fenix หก นะครับ เช้าวันที่ สิบแปด นะครับ มีนา สองห้าหกสาม นะครับ ก็ เปิดเครื่องทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องจะค้างไหมนะครับ ของเดิมลูกค้าบอกว่าค้างครับ อันนี้ อ่า เห็นไหมครับ กดแล้ว ไม่ค้างนะครับ การใช้งาน ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ กดทุกอย่างนะครับ นะ ยังสามารถใช้งาน ได้ไม่มีการค้างนะครับ ก็ สรุปว่า อาการก็น่าจะหายนะครับ จาก การที่ลง ROM ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ทำการ บันทึกกิจกรรมอะไรก็ ไม่มีอาการค้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่เทสทั้งวันอีกหนึ่งวันนะครับ ดูอาการว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ